วันนี้มีเรื่องราวที่ผู้เสียหายได้แจ้งเข้ามานะครับ เกี่ยวกับมิจฉาชีพที่หลอกขายของเล่นในโลกออนไลน์มากว่า 3 ปีแล้วครับ แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยถูกดำเนินคดี เนื่องจากมูลค่าความเสียหายนั้นค่อนข้างน้อยมากครับ ที่สำคัญมิจฉาชีพรายนี้ย่ามใจส่วนใหญ่เนี่ยก่อเหตุกับเด็กวัย 10 ขวบถึง 12 ขวบ ในการมาซื้อของเล่นอีกด้วยครับ ชินแฉทุกคนโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นในช่วงชินสแกนโกงครับ ตัวแทนผู้เสียหายทยอยเดินทางเข้าแจ้งความกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อดำเนินคดีกับนายสิริวงศ์ศรีกุลวงศ์หรือบุ๊กหลังตระเวนก่อเหตุโพสต์ขายของเล่นตามกลุ่มต่างๆใน เฟซบุ๊ค มาอย่างยาวนาน ด้านนายธนพลชื่นจิตหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกนายบุ๊กหลอกขายหูฟัง PlayStation ในราคา 3,200 บาทเล่าว่าสาเหตุที่ต้องแจ้งความ เพราะไม่อยากให้เจ้าตัวไปก่อเหตุซ้ำกับคนอื่น เนื่องจากมิจฉาชีพรายนี้มีพฤติกรรมฉ้อโกงมากว่า 3 ปี และยังคงตระเวนก่อเหตุอย่างย่ามใจ ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กอายุ 10-12 ขวบ
ก็ต้องบอกว่าเงินมันไม่ใช่แบบมากมายอะไรหลักล้านหรือหลักสิบล้านนะแต่ว่ามันเป็นหลักความถูกต้องนะฮะใช่ไหมแล้วก็ มองแล้วเนี่ยไม่อยากให้เขาเรียกเคสเหล่านี้ไปหลอกส่วนมาก ผู้เสียหายเนี่ยเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยนะ อายุบางที10กว่าเงี้ย บางที15 12เงี้ย พอเด็กแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความรู้ความเชี่ยวชาญในการจัดการมิจฉาชีพเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ย คือบางทีไม่มีความรู้เงี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ พยายามดูแลกลุ่มเด็กๆนะฮะใช่ไหมที่ว่าชี้ทางว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงนะฮะ
เช่นเดียวกับนายอัครเดช ภักดีวิจิตรผู้เสียหายอีกราย เผยว่าสาเหตุที่บุ๊กสิริวงศ์ไม่เคยถูกดำเนินคดีใดๆ เนื่องจากที่ผ่านมามูลค่าความเสียหายของแต่ละรายมีไม่มาก เพราะเป็นของเล่นที่มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันบาท
พฤติกรรมคนร้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สมมุติว่า เขาเสนอของชิ้นหนึ่งเรามา ปุ๊บ ในระหว่างที่เขาจะส่งเนี่ยเขาจะเสนออีกชิ้นหนึ่งมา บางคนไม่รู้ก็โอนไปครั้งที่สองครั้งที่สามในขณะที่ของยังไม่ได้ส่งตั้งแต่ชิ้นแรก มันเลยแบบมีความรู้สึกว่าเจ็บใจ โดนกันทีเห็นบางคนโดน 4,000 5,000 4,000 5,000 เยอะนะ เรายอมเสียเวลาเรายอมตามเนี่ยมันมากกว่า เงินตรงนี้ <laughs> ผมว่าทุกคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันคือเจ็บใจไงไม่อยากให้ไปโกงกันต่อ
เบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งความกับทางตำรวจไซเบอร์ไว้ 3 ข้อหา ได้แก่ฉ้อโกง ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ และพรบคอมพิวเตอร์ ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน หากผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเกิน 30 คนขึ้นไป เข้าข่ายรับเป็นคดี โดยก่อนหน้านี้ทางตำรวจสภ.บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น เดินทางไปที่บ้านพักของนายบุ๊กสิริวงศ์ศรีกุลวงศ์อายุ 21 ปี แต่ได้เจอกับผู้เป็นยาย จึงได้ชี้แจงถึงพฤติกรรม เพื่อให้ไปช่วยว่ากล่าวตักเตือน ไม่ให้กลับไปก่อเหตุซ้ำ แต่สุดท้ายยังพบว่ายังคงมีการแอบขายของออนไลน์ โดยใช้ เฟซบุ๊ค อวตารหลอกลวงเหยื่อ ปัจจุบันนายบุ๊กสิริวงศ์มีสถานะเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกจากสภ.ท่ามะกาในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเราจะเกาะติดนำเสนอกันให้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งใครที่มีเรื่องราวอยากร้องเรียนขู่โกง ส่งเรื่องเข้ามาได้ครับ ที่เพจข่าว เวิร์คพอยท์ 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงในช่วงชินสแกนโกงครับ